จุดไฟดราม่าอีกเช่นเคยค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทองหลังจากที่ได้มีการออกมาปะทะเดือดกับทางชาวเน็ตที่ได้มีเข้ามาสารแนนะคะในเรื่องชีวิตของตนเรื่องลูกของตนค่ะจนทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่านะคะแล้วหลังจากที่ทางซันวงศธรเข้าไปโผล่คอมเมนต์ทำให้เกิดทัวร์ลงค่ะในด้านของหลายๆเพจที่ได้มีการเอาประโยคของซันไปโพสต์ลงและได้เอาโพสต์ของทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยไปลงตามช่องทางต่างๆค่ะทำไมมันเกิดดราม่าแล้วมันเกิดดราม่าได้อย่างไรทั้งๆที่เขาออกมาปกป้องความเป็นส่วนตัวของครอบครัวของเขายังไงก็จะพาไปฟังกันค่ะท้าความมาก่อนนะคะหลังจากที่มันเกิดประเด็นดราม่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาริตะเรื่องโตเกียวนะคะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการดราม่าเรื่องรูปของนาริตะที่ได้มีการนั่งมือนั่งเศร้าเหงาหาวนอนค่ะแล้วก็มีดราม่าเรื่องขวดนมของทางน้องโตเกียวนะคะที่ป้าแจ๋วได้มีการออกมาโต้บอกว่าแค่ขวดนมก็มาดราม่านะคะทุกคนก็เลี้ยงหลานมาแบบนี้สองคนก็ยังใช้ขวดนมยี่ห้อนี้นั่นก็คือยี่ห้อพีเจนนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้มีการออกมาโต้เดือดค่ะสำหรับชาวเน็ตนะคะบอกว่าลูกลูกฉันครอบครัวฉันมีความสุขดีค่ะบอกว่าตนเนี่ยไม่ซีนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับชาวเน็ตที่สารแหน่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเอาเวลาเนี่ยไปดูแลลูกหลานตัวเองดีกว่าไหมนะคะให้มันดีกว่าฉันแบบว่านั่นแหละให้มันดีแต่ให้มันดีแต่เธอนั่นแหละประมาณนี้ก็เป็นภาพที่มีแพรวพราวแสงทองพระเอกสารว่าที่สามีใหม่นะคะแล้วก็ภาพลูกๆทั้งสามภาพที่ได้มีการเอามาลงในช่วงวันเกิดแล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกไปก็เป็นแพรวพราวเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ที่แสบสวงมากๆเลยทีเดียวค่ะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์โดยเฉพาะซันวงศธรค่ะซันวงศธรเข้ามาโผล่คอมเมนต์บอกว่าโหดขนาดเนี้ยซันก็เป็นแมวเลยดีทางแพรวพราวแสงทองก็บอกว่าแล้วโหดจริงไหมล่ะนะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งตรงนี้นะคะก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งแพรวพราวแสงทองเองบอกว่าลูกฉันน่ะแต่ไปหนักหัวคนอื่นตลอดท้องฉันก็ท้องมาเองนี่เก้าเดือนยังบอปากพอคำนะคะแต่วิพากษ์วิจารณ์มโนยากกับเขาทุกเรื่องนะคะฟาดเลยค่ะสับให้ละเอียดนะคะเวอร์ชั่นแพรวพราวเวอร์ชั่นใหม่ถ้าไพ่ดีร้ายกับฟาวขึ้นสวรรค์ไปโลดถูกต้องค่ะให้มันดีแต่สูนั่นแหละนะคะถือใจจ้าขอให้ทั้งสองฮักกันนานๆจือบอผู้ดีทั้งหลายนะคะก็แพรวพราวซัดถึงผู้ดีทั้งหลายค่ะทุกคนคือหลังจากนั้นนะคะก็เป็นประเด็นดราม่าซัดกลับมาทางแพรวพราวแสงทองจะบอกว่ามันเกิดดราม่าอะไรก็คือมันเป็นทางคนเนี่ยเจาะประเด็นคิดว่าแพรวพราวเนี่ยโพสต์ถึงเรื่องน้องนาริตะค่ะหลังจากมีกระแสดราม่ารูปนาริตะว่อนเน็ตในเรื่องที่ทางอดีตสามีนั่นคือคุณพ่อแท้ๆของน้องนาริตะเอาไปลงสตอรี่แล้วมันเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาว่า ทำไมเนี่ยโอ้ยคิดแทนเด็กน้อยว่า หนูคิดอะไรอยู่แน่ๆเลยหนูคิดถึงพ่อใช่ไหม หนูคงพูดอะไรไม่ได้หนูถ้าหนูอ่านหนังสือออกในอนาคตคิดว่ามันคงจะเข้าใจ นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีทาง เพจเพจหนึ่งนะคะก็มีการ มาโพสต์นะคะเพจชีเผือกนะคะทุกคนได้มีการนำ โพสต์แพรวพราวแสงทองมาแปะกับทางคอมเมนต์ของทางซันวงศธรค่ะ คือ เขามีการให้แคปชั่นบอกว่าดังนั้นอย่ามาสาระแนแค่หยอกหยอกฮ่าฮ่าฮ่านะคะหลังจากที่ได้มีการโพสต์ลงแบบนี้แล้วก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าแพรวพราวแสงทองเลือกที่จะเอารูปมาลงเองเธอก็ต้องรับให้ได้ในพื้นที่สาธารณะ เพราะว่าเธอเป็นบุคคลสาธารณะนะคะก็ต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้นี่ขนาดไม่ซีเรียสนะยังขนาดนี้ถ้าซีเรียสจะขนาดไหนค่ะก็มีคนฝากถึงแพรวพราวแสงทองนะคะว่าก็ไม่ต้องลงรูปลูกทีถ้าไม่อยากให้คนวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองค่ะ ก็จะมาไล่ให้ฟังสำหรับคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์นี้บอกว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาสาระแนหรือไปยุ่งเรื่องก็ควรที่จะ ไม่ควรมา ลงโซเชียลควรที่จะอยู่เงียบๆหรือลงเฉพาะฉันไม่ต้องเปิดสาธารณะก็ได้ค่ะพูดขนาดนั้นไม่มีใครอยากไปยุ่งหรอกหรือไปสาระแนด้วยหรอก แต่ถ้าคุณทำคือมันผิดแต่ยังไม่รู้ตัวว่าผิดค่ะ แล้วสาระแน เปิดสาธารณะทำไมล่ะคะโฟกัสความสุขไม่ใช่หรอสนใจกับคนทั้งโลก หลงคนใหม่จนสติแตกเป็นคนดังคำพูดไม่สุภาพไม่ให้วิจารณ์ก็ไม่ต้องมาลงโซเชียลสินะคะทุกคน จะเปิดตั้งค่าส่วนตัวก็ไม่ได้กลัวไม่มีรายได้จะเปิดสาธารณะก็กลัวคนไปสาระแน กดปิดกั้นเบิ่งเพื่อนจะของนะคะสาวนะคะก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ เป็นเอกฉันท์ค่ะในเพจนี้บอกว่า มันไม่เหมาะสมด้วยก็บ้างนะคะว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยเป็นถึงคนดังทำไมถึงใช้ถ้อยคำที่มันไม่สุภาพแบบนี้ใช้ถ้อยคำที่มันไม่สบายหูแบบนี้กับคำว่าสาระแนนะคะทุกคนอาจจะเป็นคำที่แรงสำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะเป็นคำธรรมดาที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็แล้วแต่บริบทการเลี้ยงดูของแต่ละคนนั่นเองค่ะ เออ คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ก็โพสต์ลงส่วนตัวไปเลยค่ะถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาสาระแนเป็นคนดังชื่อเสียงคุณก็ต้องรับได้รับกับคอมเมนต์ให้ได้คนไหนว่าแรงคุณก็เอากฎหมายจัดการไปคุณจะสั่งห้ามใครให้คนอื่นอยู่สาระแนไม่ได้ค่ะเสือกโพสต์เป็นสาธารณะเองนะคะบ้างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแพรวพราวเนี่ย เลือกที่จะโพสต์เป็นสาธารณะเองก็ต้องยอมรับต่อไปว่ามันจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะซึ่งในนามทางแอดมินเองนะคะก็ต้องบอกว่า บางคนก็พูดถูกนะคะว่า เราควรที่จะยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนแต่ มีแต่นะคะ บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์เขาแรงเกินไปนะคะ จนทำให้เขาเนี่ยอะไรก็ดราม่าขยับหน่อยก็ดราม่าเรื่องขวดนมลูกก็ดราม่าเรื่องลูกนั่งเหม่อก็ดราม่าอะไรต่างๆนานาดราม่าหมดเลยทุกอย่างทำวงใหม่ก็ดราม่าจัดวันเกิดก็ดราม่าขอแต่งงานก็ดราม่าสู่ขอก็ดราม่า ทำแบรนด์ก็ดราม่าทำอะไรก็ดราม่าเชื่อว่าแพรวพราวแสงทองเป็นหนึ่งคนที่เป็นหมอลำสาวพันดราม่านะคะไม่ใช่ร้อยดราม่านะคะเพราะว่ามันเกินร้อยแล้วจริงๆหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวันแพรวพราวเจอดราม่าไปแล้วสามสิบสามวันค่ะทุกคนคือแบบโอ้โหทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นหญิงแกร่งก็จริงแต่บางทีการกดดันจากโซเชียลทำให้เขากลายเป็นแบบว่าต้องออกมาโพสต์แบบนี้ต้องออกมาพูดแบบนี้จนทำให้ชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยรับไม่ได้ เอฟ ซี บางคนก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมคำพูดของทางแพรวพราวแสงทองในตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะก็เชื่อว่ามันก็มีทั้งคนรักและคนเกลียดเป็นธรรมดาในแวดวง บันเทิงของเรานั่นเองนะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย คือในทางด้านแพรวพราวแสงทองเองที่โพสต์คนก็ส่งกำลังใจแหละแต่เมื่อออกจาก เขาเรียกว่าออกจาก safe zone ของแพรวพราวอ่ะ มันกลับกลายเป็นดราม่าซะทุกอย่างเลยอันนี้ก็ไม่เข้าใจเช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่ติดตามมานานเนี่ย คือถ้าอยู่ใน safe zone แพรวพราวนี่ดราม่าไม่ค่อยมีนะแต่เมื่อไหร่ที่ออกมาข้างนอกเนี่ย คนจ้องที่จะงับตลอดเวลาเลยนะคะก็ส่งกำลังใจจริงๆค่ะทุกคนก็เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะกับประเด็นเดือดที่แพรวพราวแสงทองออกมาปกป้องตนเองแต่กลับกลายเป็นการโดนทัวร์ลงว่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ แล้วก็เลือกที่จะลงสาธารณะเองก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของทางชาวเน็ตให้ได้ค่ะ